ครับสวัสดีครับจากช่องชัช ชัยภูมิชัยภูมิชัยภูมิบ้านเรานะครับ วันนี้ผมจะมาอะไรครับ ข้าวข้าวถูกครับ ข้าวถูกถูกยังไง ถูกยังไงอ้าวเดี๋ยวมาดูกันนะ มีประโยชน์ไหมถ้าใครคิดว่าไม่มีประโยชน์ก็ข้ามไปนะครับ อ้าว อันนี้คือเชียร์นะเชียร์ไม่ได้อะไรนะครับ แต่ว่ามันเป็นประโยชน์ไหม ประโยชน์หรือไม่ประโยชน์เดี๋ยวเข้าเรื่องเลยนะครับอ่าเข้าเรื่องเลย <laughs> นี่ครับ อ่าคืออะไรครับนี่อ้าวเอาดูข้าวนะอันนี้หุงใหม่ๆนะ อ่าท่านดูสีข้าวนะครับดูสีของข้าวอ่า โอเค ผมได้ซื้อข้าวมาจาก ทิเถาะทิเถาะอ่ะไม่ไม่ต้องพูดจริงอ่า ทิเถาะทิเถาะนะบางทีเราไปพูดจริงแล้วเดี๋ยวเป็นประเด็นเองอ่าเอาแบบว่าทิเถาะทิเถาะเออ ได้สั่งมานี่เป็นข้าวหอมเชียร์เข้าไปด้วยเลยนะเชียร์เข้าไปด้วยเลย เขียนว่าอะไรครับ โอเคนะนี่ ท่านก็ดูตามวิดีโอเลย อันนี้ก็คือถุงสิบสามกิโลถุงสิบสามกิโลนะครับนี่ สั่งจากที่เถาะที่เถาะอ่าไม่ต้องพูดตรง <laughs> ไปท่านไปสอหาเอาเอง <laughs> นะครับ อ่าผมก็ลองกินดูแล้วนะ อืมใช้ได้นะนี่ ข้าวหอมปทุมธานีสิบสามกิโล ราคาเท่าไหร่ครับเอา สามร้อย สามร้อยหารสิบสามกิโลท่านว่าเท่าไหร่ <laughs> คงบ่ต้องคิดดอกเนาะครับเอาให้ให้ท่านผู้ชมไปคิดเอาเองน่านี่ตาอะไรเนี่ย งัวบิน ไม่ใช่งัวบิน <laughs> ตากระต่ายบินนี่โอโอเคโอเค นะโอเคหรือไม่โอเคท่านก็ลองไปสั่งดูนะ <laughs> ก็โอเค นี่เม็ดเม็ดก็สวยนะอ้าว ถ่ายแต่ข้างนอกนะมาดูข้างในข้างใน เอาเดี๋ยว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  เอาเอาเอาช้อนวางก่อนนะ ก็เม็ดสวยโอเคใช้ได้เลย นี่มาดูข้างในมาดูข้างใน <laughs> นี่เม็ดเป็นแบบนี้ครับนี่ ผสมไม่ผสมท่านดูเองนะครับพิจารณาเองนะครับนี่ แต่ดูแล้วโอเคใช้ได้เลย หารออกมาแล้ว เท่าไหร่ครับ เอาผมไม่บอก <laughs> ท่านผู้ชมก็ลองไปหาสั่งซื้อเอาเองนะอันนี้ผมไม่ได้มีส่วนร่วมอะไรเลยนะแต่ว่าอยากให้ ท่านผู้ชมใครที่ติดตามช่องชัชภูมิอยากได้กิน ข้าวที่แบบ ราคาเนี้ยเท่าเนี้ยเออ อ่าดูอีกทีดึงดูอีกทีนึง นะครับมีประโยชน์ไหมล่ะ <laughs> คนคนไทยส่วนมากกินข้าวนะฝรั่งเขาเขากินชีสเออ โอ้โหเม็ดใช้ได้เลยนะ อันนี้ผมก็ใส่แว่น ใส่แว่นสายตาขยายอยู่นะมันโอเคนะครับ นี่ช่องชัชชัยภูมินะใครที่ไม่ได้ติดตามผมนะ <laughs> บางทีก็จะมีเด่นๆมาอย่างเงี้ยเด่นแบบใดครับ อ๋อก็เนี่ย เด่นไหมล่ะ เด่นหรือว่าเป็นประโยชน์ครับเอาเออเออใช่ใช่เป็นประโยชน์ไงเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ชม รีบไปเลยในในนี้เขาจะขายแบบว่าเอ้ยชั่วโมง เอ่อสำหรับสำหรับเอ่อสิบสองชั่วโมงนี้ถ้าใครโทรมา อ่าภายในสิบสองชั่วโมงนี้ท่านจะได้ราคานี้นั่นแหละครับเออท่านไปศึกษาเอานะผมก็ใบ้ใบ้ใบ้ ใบ้ให้ท่านอืมเพื่อเป็น <laughs> อะไร อย่า อย่าให้ง่ายเกินไปเออถ้าใครอยากได้ของถูกเนี่ยไปศึกษาเอานะครับเนี่ย ที่เถาะที่เถาะไม่ได้บอกตรงๆนะครับอ่า ไปหาเอาไปหาข้อมูลเอาแต่ว่าถูกแต่ว่าผมซื้อนะขนาดขนาดโรงงานผลิตนะผมบอกไว้ก่อนโรงงานผลิตอ่ะอยู่สามห้านะ อ่าผมบอกไว้เลย อืม แต่ว่าปีไหนผมก็ไม่รู้นะเขาเขาก็เขียนว่านี่ข้าวหอมนี่ อ่านเอา นะครับ นี่ อะไรเนี่ย ท่านก็ดูเอานะโอเคเลยรสชาติดี ใช้ได้ใช้ได้นะไม่แข็งนะไม่แข็งเอา ก็ ใครดูช่องชัชชัยภูมิก็ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ ใกล้จะผ่านกด YouTube เขาแล้ว อีกประมาณ <laughs> ร้อยกว่าชั่วโมงนะฝากท่านฝากท่านนะก็นี้เอาก็คัดเอาคลิปดีๆมีประโยชน์ต่อท่านเลยนะจริงๆก็ผมก็ <laughs> ชาวนาเหมือนกันแหละแต่ว่า มันทำงานหลายอย่างก็เลยไม่ทำนานะซื้อเอาซื้อเอา นะเจ้าก็ว่าไป นี่ ตาของเขาเนี่ยเอาจำไว้เลยนี่มาดูนี่ เห็นไหม งัวบิน ไม่ใช่งัวบินอ่ะตากระต่ายบินนะเจ้าก็ว่าไปนี่ มีน้ำพริกกะปินะนั่น นะถ่ายชัดเจนเลยนะ รีวิวให้เพิ่นพร้อม <laughs> บ่ได้หยังดอกแต่ก็ว่าประโยชน์อยู่ที่ไหนอ่ะอยู่ที่ท่านผู้ชมไง ผู้ชมใครชมช่องช่องชัชภูมินี่ได้ประโยชน์ อ่าถ่ายด้านข้างด้านหน้าด้าน หลายด้านนะ กลัวบางคนแบบว่านี่เห็นไหม กระต่ายบินนะ <laughs> ไม่ใช่งัวบิน เจ้าก็ว่าไป นี่มัน เขาก็จะอะไรวิธีการหุงเนี่ย ข้าวบางคนเนี่ยหุงไม่เป็นนะ <laughs> อ่าเออพูดถึงพูด พูดถึงเรื่องการหุงข้าวเนี่ย ข้าวใหม่ก็อีกแบบหนึ่งนะครับข้าวเก่าก็อีกแบบหนึ่งนะ <laughs> มันเอามารวมกันไม่ได้นะเออ บางทีข้าวถ้าว่าข้าวใหม่เนี่ยใส่น้ำนิดหน่อยอ่าถ้าว่าข้าวเก่าใส่น้ำเยอะๆนะมันไม่มีสูตรอะไรตายตัวนะการหุงข้าวผมบอกไว้ก่อนนะครับแล้วแต่ใครจะเชื่อไม่เชื่อนะครับผมพูดความจริงนะช่องชัยภูมิ เอาอย่างข้าวตัวนี้เขาบอกว่า ข้าวหนึ่งส่วน น้ำหนึ่งแล้วก็หนึ่งจุดห้าส่วนอ่าท่านก็ไปคิดเอาเอง ถ้าต้องการให้ข้าวนิ่มมากขึ้น อ่าปรับปริมาณน้ำมากขึ้นเออเข้าใจง่ายแหละอืม หรือต้องการให้สวยขึ้นนะ อะไรเนี่ย นิ่มน้อยเออพูดถึงว่านิ่มน้อยนะ นิ่มน้อยปรับปริมาณน้ำลดลงเออมันก็ มันพื้นๆนะบางคนน่ะบางคนน่ะเขาไม่รู้เรื่องนะ หุงอย่างเดียวนะกูหุงอย่างเดียวนะไม่ได้อ่านเลยเขา เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้อ่านเลยว่าเขาเขาเขียนอะไรไว้เออมันมันก็ดีเนี่ย ว่ามันก็ดีนะครับนี่ อ่าสำหรับข้าวยี่ห้อนี้นะเออเขียนมาละเอียดโอเคเลย เออก็ชอบอยู่หุงเข้ามาโอเคผม อ่าเอาเอา อย่าลืม ติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องชัยภูมิด้วยนะครับไปแล้วไปแล้วชักจะว่าวไปแล้ว อ่าเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมด้วยนะสำหรับ ใครที่ไม่ได้ทำนาก็นี่อย่างผมก็ไม่ได้ทำนะก็มาซื้อนี่เลย สามร้อยสรุปแล้วสามร้อยตกเท่าไหร่ล่ะเออสิบสามกิโล เจ้าก็ไปคิดเอาเองเอา ไอ้ใช้ก็ได้ <laughs> ไปแล้วไปแล้วขอบคุณที่ติดตามที่รับชมนะครับ